ผมจะมาลองรถนะครับ แจ๋วอะไรจรุน ครับนะครับ ดู คนอ้วนครับดูคนอ้วนครับ
ก็นะรถมันก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะทุกคนมันก็นิดเดียวนะ ก็ตามที่เห็นในคลิปก็ เนี่ยจะว่าจะหาลงแคมเยอะเอ้ย เอาไปไหนแล้วนั่น เป็นไงบ้าง
ร้อยสาม
ร้อยสามอยู่หน้าไม้
คุณหมอยังไม่สุดเลยนะน่าจะไปได้เดี๋ยวคุณหมอแค่นี้นะ หมอน้ำตาล
ทางทางมันสั้นนะ
บูไปถึงสุดนู่นเลยโค้งบ้านชาย
มามาดับรถก่อนขอรีวิวแป๊บนึง เฮ้ย ไหนๆก่อนก่อนก่อนที่จะไปเข้ากรมแล้วมันต้องแบบคลิปสุดท้ายก่อนจากลาหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย ก็นะ สิ่งที่แบบ เปลี่ยนมากเลยตั้งแต่คลิปแรกจนแบบ จนคลิปนี้นะทุกคนก็ อย่างแรกเลยที่ที่ได้ก็คือท่ออาคาโควิดเนาะ ใส่ดูแล้วก็ ก็ได้ปลายนะทุกคนก็อย่างที่สองก็ไล่ตามสติกเกอร์เลยเนี่ย อันนี้ก็พร้อมลูก นี่นะเสือเสือกับพร้อมลูก ลูกห้าสี่ อันนี้สติกเกอร์ก็ซื้อมาใส่ใหม่แล้วก็แบบนี่นะทุกคน แล้วก็ช่างส่วนตัวนะที่ใครเคยดู story ก่อนหน้านี้นะทุกคน
ส่งงานครับ
ช่าง ส่งงาน ยังยังยังไม่เสร็จเหลือเหลือใส่แคมอยู่ตอนนี้
หน้าไมค์อยู่แค่ร้อยสามครับแต่ จี พี เอส ยังไม่ได้จับ
ดังๆหน่อยวะพูดดังๆหน่อยวะ
ยังไม่ได้จับ จี พี เอส ครับเดี๋ยวรอจับ
เออ
จี พี เอส
อันนี้ก็ท่ออะไรนะดุลท่อเจมใช่ไหม
ท่อเจมเรซซิ่งครับ
ท่อ อันนี้ซื้อมาได้ตอน วันที่สี่วันวันที่สี่เมษายนนี่แหละ
จะไม่รู้ราคาไปหาเอง
ราคาที่ผมสั่งมาก็ประมาณ พันสี่อะค่าส่งก็พันห้า ก็รถมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะหรอกก็เปลี่ยนโช้ค โช้คนี้น่าจะเป็นอ่าชัยโยปลอมนะ <laughs> ก็แปดร้อย แล้วก็ลูกห้าสี่ก็ซื้อมาประมาณ ประมาณแปดร้อยเหมือนกันนะทุกคนก็พร้อมเสือ แล้วก็แคมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ของอ่า ไอหูแปดริ้ว อันนี้ก็เนี่ยนะก็ไปขโมยมา <laughs> อันนี้ใครที่เคยแบบเห็นคลิปของอ่าแรกๆของใส่ท่ออาคาโควิดนะก็เจ้าของมันก็นี่นี่แหละ
ได้
ของเจ้าของมันนี่แหละ เบาะนี้ก็ประมาณกี่บาทวะดุล
เก้าร้อย
เก้าร้อยเนาะ
สอบหก
ก็โลนี่ก็โอ้ยรถแม่งก็ไม่ได้รถล้างแม่งเปื้อนแล้ว ก็ รถก็มันก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ไปดูตอนออกตัวดีกว่าเนอะทุกคน เออ ขอรอบตัดทีหนึ่งดิ
แฮมิลตันช่วยทำเสียงเซ็กซี่ๆหน่อยสิ
อ๋อ หนูคือแฮมมี่เป็นเด็กของผอประหยัดนะคะโคตรเฮียเลยอะ
ไก่คุกชิบหาย
อ่ะ หนึ่งสอง